สวัสดีครับ สวนบอนสีพระธรรมคลิปนี้จะพามาอัปเดตชิ้นบอนสีที่ผ่าไปแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับตรงนี้จะเป็น กล่องชิ้นผ่านะครับผมที่เริ่มงอกแล้วก็จะมีเนี่ยครับเจ้ากรุงอังวะนะครับ เจ้ากรุงอังวะนี่เริ่มงอกแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับ เจ้ากรุงอังวะเริ่มงอกแล้วนะครับ เจ้ากรุงอังวะ ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์นี้ รากเดินแล้วนะครับ รากเดินแล้ว ตอนนี้กำลังรอ รอแทงหลอดใหม่นะครับ ไก่ตัวงาม ไก่ตัวงามก็กำลัง กำลังแทงใบใหม่ออกมา หลวงราชเสน่หา ตอนนี้รากกำลังวิ่งนะครับ และอีกไม่นานก็คงจะมี ใบ ใหม่ๆขึ้นมานะครับ อันนี้กุสุมา กุสุมาก็เริ่มแตกใบแล้วนะครับนี่เริ่มแตกใบแล้ว สีมหาโพธิ์ นะครับ สีมหาโพธิ์เริ่มมีเริ่มมีใบขึ้นมาแล้ว นะครับเนี่ยรากเดินดีแล้วนะครับ รากเดินดี อันนี้ นางสวาหะนะครับ นางสวาหะ นางสวาหะก็รากเดินแล้วนะครับ แล้วก็ขุมทองที่ทุกคน รอนะครับ แต่ว่า กำลังนะครับกำลังกำลังแทงเขี้ยวเขี้ยวกำลังงอกงอกขึ้นมาแล้วนะครับ อีกไม่นานก็ จะ มีใบนะครับ เพราะว่ารากเนี่ย นี่ราก รากเดินดีแล้ว แสดงว่าสูตรนี้ใช้ได้นะครับ สูตรนี้ก็ใช้ได้ อ่าเพอร์ไลท์เพอร์ไลท์ผสมเวอร์มิคูไลท์ นะครับ แต่สูตรที่ประหยัดจริงๆที่เคยใช้มานะครับ ก็มีทรายก่อสร้าง ทรายก่อสร้างเราก็ทำความสะอาด แล้วก็ค่อยนำมาวางชิ้นผ่านะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เห็นผลมากๆก็คือขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวแช่น้ำ สามถึงเจ็ด วัน เราก็ล้างน้ำวันต่อวันนะครับ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อพูน หลวงพ่อพูนนี่เพิ่งผ่าไป แล้วก็รออีกสักหน่อย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ลูกไม้นะครับ ลูกไม้ที่ เราได้ทำคลิปไปนะครับ เป็นการผ่าลูกไม้ สีสวยมากนะครับ สีแดงแล้วก็มีป้าย มีป้ายเขียวป้ายมิ้นท์นะครับ ไปย้อนดูได้นะครับผม ส่วนบรรยากาศในโรงเรือนเราก็กำลังเคลียร์เห็นไหมครับ เราจะเคลียร์ ไปเรื่อยๆค่อยๆปรับปรุงนะครับ ตรงนี้เราก็นำบอนบ้านๆนะครับ มาแต่ง เดี๋ยวต่อไปก็ ก็จะเป็นพุ่มไปหมดเลยนะครับ เป็นทรงพุ่ม ทรงกอ ฟอร์มกอนะครับ บอนบ้าน ตรงนี้เป็น อีเหนา ถัดไปก็จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับ อีเหนาที่นี่ก็กัดสีชมพูสวยงามนะครับ นี่ เขาได้รับแสงที่ดี นะครับ ส่วน เจ้ากรุงเดนมาร์กก็กัดสีชมพูสวยงามเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ เนี่ย หน้าชมพูเห็นไหมครับ นี่ สวยงามนะครับ และอันนี้ก็จะเป็น ตู้แม่พันธุ์นะครับ อันนี้เป็นตู้แม่พันธุ์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้ size baby ไปหาไซส์กลางไซส์ตั้งแม่อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นหน่อนะครับ หน่อที่แยกไว้นี่ ปีกกินรีหน่อนะครับ เป็นหน่อของปีกกินรี สำหรับคนที่ได้ไปนี่ รับรองว่า โตมาสวยงามแน่นอน เพราะว่าเป็นหน่อของเขานี่กัดสีตั้งแต่เด็กนะครับ กัดสีแต่เด็กสำหรับปีกกินรี เดี๋ยวเรามาอัปเดตในตู้นี้มีอะไรบ้างนะครับ อ่านี่ก็ปีกกินรีนะครับ ปีกกินรีเหมือนกันนี่นี่เห็นไหมครับ การยาวมาแต่เด็กเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผ่าชิ้นใหญ่นะครับ อ่าผ่าชิ้นใหญ่เนี่ยสีสวยงาม สีสวยงามแต่เด็กเลย นะครับ นี่ สำหรับ โอ้โหนี่ครับสองใบแล้วเนี่ยนี่อันนี้มีสองใบแล้ว นี่ ปีกกินรีเป็นบอนสีอีกชนิดหนึ่งที่มีความสวยงามมากๆนะครับ ปีกกินรี เดี๋ยวจะพาไปไปดูจอมต้นจอมของเขา นะครับ แล้วจะบอกว่าทำไมเขาถึงสวยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เป็น กล่องแรกๆที่ลองลองใช้แค่เพอร์ไลท์นะครับ กล่องหลังๆก็ผสม vermiculite เข้าไปด้วยนะครับ เพิ่ม ธาตุอาหารสารอาหารเข้าไปอีก นะครับ จริงๆนี่ก็มีอีกหลายกล่องนะครับนี่นี่ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นการเพาะเมล็ดนะครับ อันนี้เป็นการ เพาะเมล็ดนะเพาะเมล็ด นะครับ อันนี้เพาะเมล็ด อันนี้ก็จะเป็น เพาะเมล็ดเหมือนกัน นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเพชรพันล้านเริ่ม นะครับเพชรเพชรพันล้านเนี่ยเริ่มเริ่มที่จะ โตมาแล้วนะครับ โตมาแล้ว อันนี้นางสุชาดา นางสุชาดาที่ หลายๆท่านจองไว้ตอนนี้เริ่มมีใบมาแล้วนะครับ เริ่มเริ่มงอกเป็นเห็นไหมครับนี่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  เริ่มงอกเป็นใบละ นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นไม้เพาะเมล็ดเช่นเดียวกัน นะครับ นี่เพชรพันล้าน เพชรพันล้านราคาหลักร้อยนะครับ สวยเหมือนกันนะครับ แม้ว่าจะเป็น บอนที่ ไม่ได้เป็นตัวแรแต่ก็มีความสวยเฉพาะตัวเหมือนกัน นะครับ เนี่ยอย่างปีกินนารีเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะครับ ยิ่งสวยปีกินนารีสวยมาก นะครับ ถ้า ถ้าเกิดจะยกให้ บอน โทน สีแดงหรือในกลุ่มกวนอูง้าวกวนอูฮองเฮานาคราช ปีกินรี พระนารายณ์ ในใจก็ยังให้ปีกินรีนะครับ ปีกินรีนี่ถือว่า มีความสวยงาม นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นเล็กๆนะครับ อันนี้ทุ่งนเรศวรเป็นยังไงบ้าง ทุ่งนเรศวรนี่ก็ผ่าชิ้นใหญ่อยู่นะครับ กำลังงอกกำลังงอกนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะผ่าไปเมื่อต้นเดือนนี้เอง นะครับ หนุมานเข้าเฝ้า หงสุวรรณนะครับ มงกุฎเพชร เอ่อ มงกุฎเพชร นี่ก็เดี๋ยวรอให้เขากัด เป็นมงกุฎเพชรหน้าชมพูนะครับ ไม่ใช่มงกุฎเพชร หน้าด่าง องคุลิมานก็เริ่มงอกมาแล้วหลายต้น นะครับ เดี๋ยวดู กล่องนี้เหลือกี่ต้น อ่า เทพนาคาเหลือสามต้น สี่ต้น ห้าต้น หกต้น อันนี้ไก่ราชาวดี ไก่ราชาวดีก็ งอกแล้วนะครับนี่ นี่ ไก่ราชาวดี นะครับ อันนี้เหลืออยู่สองต้นนะครับ แล้วก็มีกำลังเนี่ยกำลัง แทงรากออกมาใหม่สำหรับนางกิรินีนะครับ ชุดที่แล้วหมดแล้วนะครับ อันนี้ชุดใหม่กำลังมานะครับกำลังมานะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกตู้หนึ่ง นะครับ ตู้นี้ก็เป็น ชิ้นผ่าเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีหน้าแดงเนี่ยครับ ที่ใครที่ได้ไปนะครับ อันนี้ ดูดูดูกล่องนี้ อันนี้เป็นชุดใหม่ที่ผ่าดูชิ้นผ่าก่อนนะครับนี่ ใหญ่กว่า <laughs> นิ้วโป้งอีกนะครับ แล้วเนี่ยพอเราผ่าชิ้นใหญ่เห็นไหมครับ ใบแรกก็เริ่มกัดสีละ เนี่ยดูชิ้นผ่า ผ่าชิ้นใหญ่ เนี่ย พอใบแรกออกมาก็พร้อมจะกัดสีแล้วแล้วเนี่ยใบที่สองมาแล้ว เดี๋ยวต้องแยกใส่กระถางไว้แล้วนะครับ เพชรเจ็ดสีหน้าแดงนะครับ ใครชอบโทนเขียวแดงนะครับ ต้องเพชรเจ็ดสีหน้าแดง เพราะว่า ลักษณะการกัดสีก็ไม่ต่างกับองคุลิมาน เพราะว่า โทนเขียวแดงเหมือนกันนะครับ โทนเขียวแดงเหมือนกัน ต่างกันที่ฟอร์ม ทรงใบอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเนี่ยเขามีขอบด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยขอบสีแดงๆเห็นไหมครับเนี่ยขอบสีแดงๆเนี่ยเพชรเจ็ดสีหน้าแดงนะครับ <coughs> ฝั่งนี้ก็จะมี ฝั่งนี้ก็จะมีพญาสุรเสนจุลพลนะครับ เดี๋ยว แยกลงกระถางนะครับ จุลพล อันเนี้ย จอมง้าวกวนอู เนี่ยหลอดใหม่มาแล้ว เพิ่งจะพาไปเมื่อไม่นานนี้นะครับ อ่าแยกหน่อเป็นการแยกแยกหน่อเขานะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็น มหาดไทยนี่เขายุบไปนี่ใบใหม่นะครับเนี่ยมหาดไทย นะครับ แล้วก็กิรินีกัดสีแล้ว กิรินี ชุดนี้ก็เก็บไว้ ตั้งแม่ด้วยนะครับนี่ได้ประมาณ สองสาม ต้นนี่กิรินี อันนี้เสวตกุญชรนี่ก็ เหมือนผักกาดเลยนะครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ย เสวตกุญชรเห็นไหมครับ ขาวมาก ขาวมาก รู้สึกว่าจะมีชมพูระเรื่อด้วยนะครับเนี่ย เขาได้รับแสงดี เหมือนผักกาดมากเลย นึกว่าผักกาดผักสลัด ครับ อ่า ฝั่งนี้เป็น อาจารย์ คง อาจารย์คงนะครับ ใบห่อห่อ ป้ายชมพูสวยๆแบบนี้ดูดู นี่ดูน้ำกลิ้งบนใบใบบอน ใบบอนสีนะครับ นี่นะครับ อาจารย์คงนะครับ อยู่ที่นี่จะมีอาจารย์คงกับอาจารย์มั่นนะครับ นี่อาจารย์มั่นอยู่โน่น เห็นไหมครับ นี่อาจารย์มั่น อาจารย์มั่นก็ใบกลม เส้นใบกระดูกใบสีชมพูนะครับ มีเม็ดขาวกระจายอยู่ทั่วใบ นะครับ นี่อาจารย์ มั่น ส่วนนี้อาจารย์คงป้ายชมพูแบบนี้ นะครับ นี่ ส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่สิทธิ์นะครับ หลวงปู่สิทธิ์ก็ ก็มีมี มีด่างมาด้วยนะครับนี่ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับเผื่อจะได้ด่างฮาร์ปบ้างนะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ การเลี้ยงบอนสีต้องใจเย็นนะครับ ต้องใจเย็นมากๆนะครับ อันนี้หลวงปู่สิทธิ์ก็เอาไว้ ทำจำนวนเหมือนกัน เดี๋ยวรอ อัพไซด์ก็จะทำจำนวน นี่อีกต้นหนึ่ง พ่อของนางสงกรานต์นะครับ พ่อของนางสงกรานต์คือท้าวกบิลพรหม ท้าวกบิลพรหมดูการกัดสีของเขาเนี่ยนะครับ จะป้ายแบบนี้ เนี่ยนะครับ การกัดสีของเขา นะครับ ป้ายแดงแบบนี้ นะครับ นี่แดงมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม ท้าวกบิลพรหมนะครับ น่าสะสมนะครับ เป็นไม้เก่าน่าสะสมอีกตัวหนึ่ง ท้าวกบิลพรหม ในนี้ก็จะมี มัคควานรังสรรค์ นะครับ มัคควานรังสรรค์ก็ เอาไว้ต้นนี้ก็คือเหลืออยู่หนึ่งต้นพอดีเขาโตมากก็เลยเก็บไว้ตั้งแม่นะครับ เก็บไว้ตั้งแม่ดีกว่า นะครับ สีปราดดูสีปราดกัน กัดสีใบนี้ชมพูมาเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ลูกไม้ลูกไม้นี่ก็รอดูฟอร์มตอนโต นะครับ เพราะว่าลูกไม้หนึ่งฝักเนี่ย แต่ละลายไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ละลายดู ไม่เหมือนกันนะครับ เราจะรอดูตอนโตว่า ต้นไหนฟอร์มสวยที่สุดเราก็จะคัดต้นนั้นมาลองดู นะครับ ว่าจะตั้งชื่อได้ไหม ถ้ายังไม่โดนใจก็อาจจะเอาไว้ก่อน เอาไว้ผสม สีนะครับ รอดอกเขาอย่างเงี้ยนะครับผม อ่ะทีนี้จะพามาดู ที่พูดไว้เมื่อต้นคลิป อ่าปีกินรีนะครับ ดูดูสีดูสีของปีกินรีเนี่ยขนาดเทียบกันกับไอ้กวนอูเนี่ย เห็นไหมครับ ความแตกต่างเส้นเขาจะมี ความเข้มชัดเจนนะครับ เส้นเนี่ยเส้นเหมือนเหมือนจะหนุนขึ้นมาด้วยนะครับ เส้นเขาเนี่ย เหมือนกนกลายไทยนะครับ เหมือนกนกลายไทย ดูเส้น เส้นเข้ม พื้นแดงมีขาวด้วยนะครับ แล้วก็ขอบ ขอบเขียว มีปลายใบที่ พริ้วนะครับอ่ะดู นี่ยิ่งใหญ่เลย นี่นี่นี่ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกเนี่ยต้นเนี่ย เห็นไหมครับ ดูสีของเขาว่าเข้มแค่ไหน เป็นบอนสีอีกชนิดหนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆนะครับ ใครที่ได้ไปนะครับ ใครที่ได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังกับปีกกินรี เขามีความสวยเฉพาะตัวมากๆนะครับ ยิ่งตอนที่ ตอนนั้นเลี้ยงไว้อยู่หกกระถาง ตอนนี้ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสามกระถางนะครับ คือใครเห็นก็สะดุดตาว่า โอ้โห ขนาดนี้เลย อ ตอนที่ก่อนจะผ่าเนี่ย ใบเขายาวยาวเป็นศอกเลยนะครับ จะมีคลิปอยู่นะครับ ทำคลิปลงอยู่ นะปีกกินรี ใบของเขาจะยาวมากนะครับ ยาวมากๆนะครับ อันนี้จอมทัพ อันนั้น เอกราชนะครับ เอกราช แล้วก็อันนี้นี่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 ก็เริ่มกัดแล้ว เพชรเจ็ดสีหน้าแดงนี่เห็นไหมเนี่ยเริ่มกัดสีอะไรเนี่ยครับ นี่เขาจะกัดสีแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นหน่อหน่อสุดรักนะ สุดรักด่างนะครับ ไม่ใช่สุดรักเขียว นะครับ แล้วยิ่งต้นนี้ดูครับนี่ การกัดสีของสุดรักต้นนี้หน่อนะครับหน่อสุดรักนี่ติดด่างแบบสวยมากนะครับ สวยมากๆนี่ หน่อสุดรักด่างนะครับ อันนี้ให้ดูใกล้ๆอาจารย์มั่นเมื่อกี้ เนี่ยให้ดูใกล้ๆเห็นไหมครับ มีเม็ดกระจายเหมือน เขาเรียกว่าเหมือนแสง <laughs> พระบรมสารีริกธาตุนะครับ กระจายขาวอยู่ทั่วใบเลย นะครับ มีหน่อหนึ่งต้นนะครับนี่ไอ้หน่อเล็กอยู่หนึ่งต้น ส่วนหน่อใหญ่สามต้นนี้จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับสำหรับ อาจารย์มั่นนะครับ อาจารย์มั่น นะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ มาพาอัปเดต ชิ้นผ่านะครับ ชิ้นผ่าว่า โตไปขนาดไหนแล้วนะครับ แล้วก็พามาดู ไม้ จอม ต้นแม่ของเขา แล้วก็ บอนสีชนิดต่างๆที่ยังไม่ได้อัปเดตในตู้นี้ นะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติได้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่จะ นำมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เสพเพื่อความสุขนะครับ ให้ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคาพาธทุกท่านทุกคนเทอญ